ค่ะ ตอนนี้ Sayrung ปาดกล้วยอ่อนเรียบร้อยแล้วค่ะ Sayrung กำลังจะเอาใส่ลงไปในขวดนะคะ ตอนนี้ค่ะ Sayrung ใส่เสร็จแล้วเนี่ย Sayrung ก็จะปิดฝาไว้เลยนะคะ <coughs> เดี๋ยวนะ ดู Sayrung ใส่ไปก่อนนะคะ Sayrung จะเอากล้วยอ่อนเนี่ยใส่ลงไปในขวด คือจุลินทรีย์กล้วยอ่อนเนี่ยมันด้วยความที่มันเหลือแค่สามลูกกับชิ้นส่วนหวีของมันนะนะคะ Sayrung ก็เลยได้แค่ขวดเดียวนะคะ <coughs> แล้วเดี๋ยว Sayrung ก็จะรายงานผลการวิจัยของ Sayrung เนี่ยให้ดูเป็นระยะระยะนะคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ทีนี้เบื้องต้นเนี่ย Sayrung จะทำจุลินทรีย์เหล่านี้จาก จากตัวเขาเองจะไม่ใช้ อี เอ็ม เป็นตัวขยายนะคะ เพราะว่าปกติที่เราใช้ อี เอ็ม เนี่ยจะให้ อี เอ็ม เป็นตัวกินถูกไหมคะ แต่ตอนนี้ก็คือ Sayrung จะลอง ลองงานวิจัยของ Sayrung นะคะ ว่าจุลินทรีย์กล้วยอ่อนของ Sayrung เนี่ย เขาจะสามารถสร้างจุลินทรีย์ด้วยตัวเขาเองได้หรือเปล่านะคะ <coughs> โอเค ปึ๊บ นะคะ โอเค สองชิ้นสุดท้ายละ โอเค เรียบร้อย เราก็ได้จุลินทรีย์กล้วยอ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้ก่อน ยังไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นนะคะ Sayrung จะปิดฝาไว้เพื่อให้มันเกิดแก๊ส ประมาณสักวันสองวันค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย Sayrung จะมาอัปเดต <laughs> ขอโทษนะคะ Sayrung ผมประทานอภัย <coughs> Sayrung จะปิดฝาไว้สักวันสองวัน แล้วจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูว่า ว่ามันเป็นยังไง มีพัฒนาการยังไง เพราะอันนี้ก็คือ Sayrung ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ เป็นงานวิจัยเหมือนกันนะคะ ฝากติดตามงานวิจัยในชีวิตประจำวันที่สวนของ Sayrung แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ